วันนี้ไม่หมันใช่ไหม
ใช่
<laughs> มาปล่อยปลาค่ะพี่ วันนี้มายาจะมาปลูก ต้นมะม่วงนะคะ นี่ ตัวก้นหลุมมายาเผาฟางฆ่าเชื้อก่อนนะคะ นี่นะดอกไม้ค่ะนะดอกไม้สีทอง นะดอกไม้สีทองซื้อมา2ต้นนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะ จะพาทุกคนไปดูความน่ารักของเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่ายังไม่มีบ้านนะคะแต่ว่ามีพี่คนนี้น่ารักมาก เป็นพี่ที่ ทำอาหารกินติดกันนะคะ นี่มาดูความน่ารัก แปลผักของใบย่านะคะแต่พี่เขามารดน้ำให้ทุกวันเลยค่ะฉันบอกเขาว่าพี่มาไม่ต้องรดหรอกเดี๋ยวใบย่ามาทุกวันเองใบย่าจะรดเอง แต่เขาก็มารดให้ทุกวันเลยนะคะ เขามารดให้อย่างเดียวค่ะส่วนยา หรือว่าปุ๋ยอะไรพวกนั้นใบย่ามาดูแลเองนะคะพี่เขามารดน้ำให้อย่างเดียวค่ะ ก่อนหน้านั้นพี่เขายังไม่ได้ลงปลูกผักนะคะ เขามาเขารดน้ำให้แล้วก็มาถอนหญ้าให้ด้วยนะคะ น่ารักที่สุดแต่ตอนนี้เขาลงผักแล้วนะคะเขาลงฟักทองเหมือนกันนะคะฟักทองของใบย่าน่ะ ใบย่าลง2แถว แต่ละแถวติดกันประมาณ6 ถึง 7หลุมเท่ากับพี่เขาลงหลุมหนึ่ง พี่เขาลงแค่แถวเดียวเองนะคะใบย่าลงแปลเท่ากันหมด แปลเท่ากันหมดแต่ใบย่าลง2แถวแล้วก็แต่ละแถวน่ะมันถี่กันมากเลยนะคะ ขอพี่เขา แปลเท่ากันแต่ลงแค่หลุมเดียวแต่ละหลุมห่างกันแบบเท่ากับใบย่า7หลุมเลยนะคะ นี่ห่างกันเท่ากับใบย่าปลูก7หลุม แต่ใบย่าปลูก2แถวแต่ใบย่าคิดว่าขอใบย่าน่ะมันติดกันเกินไปนะคะใบย่าคน ต้องแยกไปปลูกฝั่งนู้นนะคะตรงสวนฝั่งนู้นด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามาติดกันเกินแบบนี้คิดว่าคง ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกให้เราหรือเปล่าเพราะว่าใบย่าปลูกแค่นั้นนะคะ นี่ตรงนี้นะคะใบย่าปลูก มาออกลูกประมาณลูกขนาดนี้นะคะเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุดมันไม่ติดอะค่ะเพราะว่าใบย่าไม่ได้ผสมเกสรด้วยนะคะ ใบย่าปลูกแบบธรรมชาติเหมือนที่บ้านนอกเขาปลูกกันนะคะไม่ได้ผสมเกสรแล้วก็มันก็ติดลูกมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนี่แหละแต่ว่า จับ จากที่เราดูเขาอ่ะมันก็ลูกเขาติดเยอะเหมือนกันนะคะเวลาผลผลิตออกมามันก็เต็มกระบะคันรถเป็น2-3 คันแล้วนะคะ แต่ว่ามาปลูกตรงนี้มันไม่มีลูกติดเท่าไหร่ขอพี่เขาลงผักด้วยนะคะแต่ว่าไม่แน่เขาบอกว่าเขาลงผักกาดขาวนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าผักอะไรแต่มัน แตกออกมาเยอะมากเลยนะคะ ขอใบย่าลงก่อนส่วนผักที่ใบย่าลงก่อนก็ได้กินก่อนแล้วนะคะ ก็ได้กินแล้วค่ะนี่ ว่าก่อนใบย่าทำชาบูกินนะคะน้องสาวเป็นคนซื้อเครื่องแกงให้นะคะก็เลยทำกินด้วยกันค่ะ สวนหญ้าฟ้าก็งามมากแล้วนะคะใบยาต้องรีบย้ายนะคะประมาณสักอาทิตย์หน้าใบยาจะรีบย้ายนะคะไม่งั้นก็เดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะคะ พามาดูฝาน้ำนะคะ ฝาน้ำแต่ก่อนน้ำนิดเดียวนะคะอันนี้คือน้ำเต็มตลิ่งนะคะ นี่มาดูความน่ารักของพี่เขานะคะหญ้าตัวนี้มาเป็นแถวหน้าบ้านไม่ใช่หน้าบ้านหน้าสวนของใบย่านะคะแต่ว่าพี่เขาก็ตัดให้เตรียมเลยนะคะ น่ารักไหมคะ นี่น้ำเต็มตลิ่งเลยค่ะถ้ามาลอยกระทงที่นี่ก็น่าจะเหมาะมากๆเลยนะคะแต่ว่าแถวนี้มันไม่ค่อยใกล้วัดนะคะวัดอยู่ไกลนิดนึงเด้อ เดี๋ยวจะบอกว่าวัดอยู่ตรงไหนนะคะตรงนู้น มันก็มีวัดนะคะแต่รู้สึกว่ามันก็ไกลเหมือนกันนะคะมาดูฝั่งนี้ค่ะ นี่ฝั่งนี้ราคาวัดก็เห็นนะคะนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะและนี่ก็เมน ดูน้ำ แต่ว่าใบย่าอยู่ติดกับองค์พระประถมเจดีย์นะคะ คิดว่าคนจะไปที่อื่นนะคะคิดว่าคนไม่มาลอยที่นี่นะคะแต่เมื่อใดที่ใบย่าย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อไหร่นะคะใบย่าก็จะมาลอยใกล้ๆที่นี่แหละค่ะ นี่ เป็นไงล่ะความน่ารักของเพื่อนบ้านเพื่อนสวนสวนใกล้เคียงกัน เมื่อกี้มีรถกระบะคันนึงเห็นใบย่ามาบันทึกภาพอยู่แถวนี้นะคะเขาอาจจะคิดว่าใบย่าจะคิดสั้นหรือเปล่านะคะก็เลยเปิดกระจกรถมาดูใบย่านะคะใบย่าบอกเปล่าใบย่าไม่ได้คิดสั้นหรอกนะแค่ใบย่ามาเก็บบันทึกภาพนิดๆหน่อยๆเองค่ะ รถมาจ้ารถมอเตอร์ไซค์มา นี่ ข้าวโพดนี่หนอนกินดีมากเลยนะคะหนอนกินยอดนะคะทุกคนใบย่าฉีดยาไปแล้วรอบหนึ่งเด้อ นี่แต่ว่าพรุ่งนี้วันหยุดค่ะใบย่าก็จะ มาฉีดยาเพิ่มนะคะ <laughs> มาอวดฝีมือนิดนึง <laughs> อวดฝีมือว่าเราปลูกผักมันขึ้นค่ะ <laughs> เนี่ยหนอนมากินอ่ะทุกคนดู อันนี้ใบย่าฉีดยาไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่มันก็ยังไม่หายอ่ะมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ใบย่าอาจจะมาฉีดซ้ำอีกทีก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลานะคะเพราะว่าพรุ่งนี้รู้สึกว่างานเยอะมาก ค่ะ ใช่ยอดฟักทองเยอะมาก ฮะ มะเขือเดี๋ยวย้ายไปปลูกฝั่งนู้น เอ๊ะตลาดมีขายนะคะ ตลาดเนี่ยมีขาย เหรอ ใบย่ามีผักเยอะมากเลยอะแต่ว่าใบย่า ว่าจะเก็บให้พี่เขาสักหน่อยนะคะ เดี๋ยว ใบย่าขออนุญาตเก็บผักก่อนนะคะ อันนี้ปลานิล ปลานิลไม่หมันใช่ไหม
ใช่
<laughs> มาปล่อยปลาค่ะพี่
โอ้เวียนหัว
โอ้
เป็นแผล
สงสัยปลาเวียนหัวปวดหัวปะอ๋อมาเป็นมันน่าจะตายแล้วล่ะนั่นน่ะ
ซื้อตัวใหญ่
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
3 บาท อ๋อ
อันนี้เขาไปเปลี่ยนต้นใหม่ให้เหรอคะ
ไปตัดยอดให้
ตัดยอด
อืม
ตัดยอดตัวไหนวะเนี่ย ไม่เห็นยอดตัวไหนขาดเลย เขาไปเปลี่ยนต้นให้ มายาไปซื้อปุ๋ย ซื้อ รำไม่ใช่รำไปแกลบกับขุยมะพร้าวนะคะมายาจะมาลง อันนี้นะคะ ลดต้นไม้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะคะมายาจะมาหมัก ไอ้ ขุยมะพร้าวให้มาเปื่อยก่อนนะคะ น้ำขึ้นมาแค่หน่อยเดียวเอง ใบยาจะมาปล่อยปลารอบสองนะคะ อันนี้คือปลาดุกตัวใหญ่หน่อยนะคะ ดู ตัวประมาณขนาดนี้นะคะ เพราะว่าใบยาปล่อยตัวปลานิลดูสิคะมันตายค่ะ แต่ว่าปลาตะเพียนเหมือนจะรอดอยู่นะคะปลาตะเพียนยังไม่ลอยค่ะ แต่ว่าปลานิลตายเยอะมาก แต่ใบยาไปซื้อปลาดุกเขาก็ ชดใช้มาให้นะคะ30ตัวค่ะ ปล่อยลงไปเลย <laughs> ลงไปมันยังไม่หมดอ้าวหมดแล้วค่ะ อันนี้ปลานิลค่ะที่เขาชดใช้มาให้นะคะ เพราะว่าเราซื้อมามันตายเยอะเขาก็เลยมาให้นะคะ ที่จริง เขาไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้นะไม่ต้องชดใช้ก็ได้ แต่ด้วยความที่แบบ ตัวมันเล็กเกินนะคะทุกคน เรามาปล่อยแล้วมันตายเยอะมาก เขาก็เลย เอามาให้ใหม่ค่ะ โอเค วันนี้มายาจะมาปลูก ต้นมะม่วงนะคะ นี่ตัวก้นหลุมมายาเผาฟางฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เผาทุกหลุมเลยค่ะ อย่าไปถือนู่นเลยนะคะใบยาน้ำดูแล้วมาประมาณ10หลุม ก็10ต้น อันนี้ก็ปลูก ฝรั่งกิมจูนะคะฝรั่งนี่ใบยาตอนเอมาจากบ้านเลยนะคะ บ้านเก่าค่ะอันนี้ใบมะกรูด โรยไปแล้วนะคะทีนี้ใบยาจะลงมือ ปลูกมะม่วงกันนะคะ ขี้เหล็กนี่ยังไม่ได้เอาลงนะคะ นี่ แล้วก็เลือกที่แบบต้นที่มันมีดอกแล้วนะคะเราจะได้กิน ผลทานอุ้ยมีหนอนมีหนอนมีหนอน มีหนอนเราจะเอาหนอนออก นี่หนอน ทุกคนใครมาเห็นบ้านเอ่ย Baiya ลงต้นไม้เมื่อกี้คือแบบเร่งรีบมากเลยนะคะ ไม่มีเวลาบันทึกภาพเลยนะคะ อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะคะ ณ ตอนนี้คือเพิ่งเสร็จนะคะ แต่ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ ตอนนี้แฟน baiya กำลังรดน้ำอยู่นะคะ ต่อใส่ฟางอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบันทึกภาพให้ดูใหม่นะคะ ตอนกลางวันค่ะ ดูดิ มืดตึ๊บเลยอะ อันนี้มีคนโทรมาด้วยนะคะ ยังไม่ได้รับสายเพราะว่าทำงานตลอดเลยค่ะ โทรศัพท์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะคะ ถ้าบันทึกภาพด้วยทำงานไปด้วย งานจะไม่เดินนะคะ อันนี้เดินงานไปก่อนแล้วค่ะ บันทึกภาพทีหลังนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้ดูอีกทีนะคะ พาทุกคนไปดูสวนที่ baiya ลงต้นไม้ไปเมื่อวานนะคะ นี่ พี่เขาให้อาหารปลา ขึ้นมากินไหม ไม่ขึ้น เดี๋ยวมันก็มา มันเช้าอยู่ นี่ ต้นไม้ที่ baiya เอาลงนะคะ บางต้นมันก็มีดอกแล้วนะคะ มันจะได้กินลูกเร็วๆนะคะ เดี๋ยวรอมอเกษตรนะคะ เดี๋ยว baiya จะไปสอยมะม่วงเบามาลงด้วยนะคะ เพราะว่า baiya ชอบกินมะม่วงเบาค่ะ อันนี้น้ำดอกไม้ค่ะ น้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้สีทองซื้อมาสองต้นนะคะ แล้วก็น้ำดอกไม้สีเขียวซื้อมาสองต้น แล้วก็นอกนั้นคือเขียวเสวยค่ะ นี่ ลงมาละ ตอนนี้อากาศเย็นๆนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว อันนี้ baiya จะลงผัก แต่ว่ายังไม่มีเม็ดนะคะ หาซื้อเม็ดยากมาก ไปดูมาหลายเจ้าแล้วนะคะ เม็ดผักที่ baiya จะลงนะคะ เม็ดผักอะไรอะ ที่มาออกสี ที่สีเขียวๆ แล้วก็ออกขมนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ผักกาดหิน ผักกาดหิน แล้วก็ซื้อละมุด baiya จะมารดน้ำนะคะ แต่ที่จริงเราไม่ต้องรดก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานรดชุ่มมากแล้วนะคะ แต่ว่าลงมาใหม่ก็เอามารดน้ำสักหน่อยนะคะ ละมุดก็มีลูกแล้วนะคะ อันนี้ฝรั่งเขาแถมมา ฝรั่งเขาบอกว่าฝรั่งสีแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ของ baiya น่ะคือฝรั่งกิมจูนะคะ อันนี้ baiya เอามาเองค่ะ แล้วก็ที่เขาแถมมา มีชมพู่ต้นนึง แต่ยังไม่ได้ลงดินนะคะ มีชมพู่ พี่เขาซื้อมาดัน จะบอกว่าไม่ดันไม่ต้องมาปลูกแล้ว เขาก็เอามาปลูก เพื่อนบ้าน เพื่อนสวน เขาเอา <laughs> เขาเอาอันนี้มาให้ กล้วย รอบที่แล้วเขาตัดมาเครือนึงเขาก็เอามาให้ใบย่าหมดเลยนะคะใบย่าก็เอากลับไปก็ไม่ได้กินคนเดียวหรอกนะเอาไปให้คนอื่นด้วยแหละ แล้วก็ใบย่าเก็บไว้กินแค่หวีเดียวก็ยังกินไม่หมดนะคะอันนี้เอามาอีกตั้ง4หวีป๊าดจะกินหมดไหมเนี่ย แต่พี่เขาบอกว่าไปทำขนมกล้วยก็อร่อยนะ หรือใบย่าจะเก็บไว้ให้มันสุกก่อนเดี๋ยวเขาใบย่าจะทำขนมกล้วยแล้วมาฝากเขาก็ได้นะคะ นี่ หวีสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ โอเคทีนี้ถือเวลารดน้ำแล้วนะคะใบย่าจะรดน้ำแล้วค่ะผักขี้หูดใบย่าออกดอกเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าลูกมันยังไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะคะนี่ ผักขี้หูดโอ้โหผักขี้หูดสวยออกดอกสวยมาก แต่ว่าที่แปลกกว่านี้คือ ตรงนี้นะคะฟักทอง ตอนนั้นเครืองามมากๆเลยนะคะแต่ว่าออกดอกเยอะมากเพียงแต่ว่าใบย่าไม่ได้ผสมเกสรนะคะลูกมันเลยไม่ติดนะคะติด นี่ลูกนี้ที่ดีอยู่ลูกเดียวนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้กินหรือเปล่าดูลูกนู้นก็เน่าส่วนใหญ่เน่าหมดนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบ จะดีสักหน่อย มีอะไรก็ ออกดอกเยอะมากเหลืออร่ามเต็มสวนเลยค่ะแต่ว่าลูกมันไม่ติดค่ะติดก็ประมาณขนาดนี้ก็หล่นเท่านี้ก็หล่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็เน่า นะคะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ผล รอดูฝั่งนู้นว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เมื่อก่อนมันมีลูกอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่งแล้วมันไปไหนอะ อ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ นี่ยังมีอยู่ จะคอยดูว่ามันจะติดไหม ดูสิอันนี้กระหย่อมกระแยมแล้วไม่งามแล้วนะคะ ตอนนั้นงามปลาล่ำปลาเหลืองค่ะ ผักชีใบย่าก็แก่มากแล้วนะคะ นี่เหลือแต่เม็ด แต่ใบย่าเม็ดแบบเนี้ย ไปตำน้ำพริกหอมมากเลยนะคะอร่อยด้วยค่ะ สำหรับคนที่ชอบนะคะ ใบย่าก็ชอบมากๆเลย อันนี้มะเขืออุ้ยมะเขือเปราะมะเขือเปราะแบบออกลูกยาวๆนะคะนี่ก็ว่าอยู่ ดีมากดีมากตรงนี้แต่ก่อนแปลงตรงนี้ใบย่าหวานเม็ดอันนี้นะเม็ดมะเขือหมดเลย แนวยาวเลยนะคะ แต่มาติดแค่3ต้นเท่านั้นเองนะคะ1ต้น2ต้น3ต้นแล้วก็มีต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่ง ก็ไม่ได้ไปแยกปลูกที่อื่นนะคะ ปลูกที่นี่ที่เดียวค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศที่ เพาะไว้แล้วก็ไม่ได้แยกปลูกนะรู้สึกว่ายอดมาจากงามกว่าแล้วก็มีลูกแล้วด้วยนะคะ นี่ข้างใน มีออกลูกเยอะแล้วนะคะ แต่ที่ใบหญ้าแยกปลูกไว้อะมันก็ตอนแรกมันก็ต้นมันก็งามอยู่นะคะแต่ไม่แน่ใจว่า ยอดมันเป็นอะไรนะคะ มันหยิกเนี่ยดูสิ มันหยิก แล้วก็ลูกมันก็พอมีอยู่นะคะแต่ลูกมันไม่งามอะค่ะ ดูต้นมันก็ ตอนแรกมันงามงามนะคะ ยอดไม่ได้เป็นแบบนี้สักหน่อย แต่ตอนนี้ยอด มันหยิก ลูกมาเลยออกน้อยมาก แต่มันก็พอมีลูกอยู่นะนี่ มันก็พอมีลูกนะฮะ แต่ว่า ลูกมันยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ มา รดน้ำ